ศาลฎีกานัดฟังคำสั่งในคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช. ยื่นคำร้องให้ศาลวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐกรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรีอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวมในวันที่ 25 มีนาคมโดยขั้นตอนหากองค์คณะพิจารณาพิพากษามีคำสั่งในชั้นรับคำร้องแล้วให้รับคำร้องจึงจะส่งสำนวนคำร้องของปปช.ให้ผู้คัดค้านทราบรวมทั้งทำหนังสือแจ้งคำสั่งรับคำร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบและกำหนดวันนัดพิจารณาครั้งแรกเพื่อสอบถามผู้คัดค้านโดยจะต้องกำหนดวันนัดพิจารณาครั้งแรกให้คู่ความทราบไม่น้อยกว่า 5 วันก่อนจะมีการนัดพร้อมเพื่อตรวจพยานหลักฐานจากนั้นจึงจะกำหนดวันนัดไต่สวนโดยข้อ 12 วรรค 2 ของระเบียบที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาว่าด้วยการพิจารณาพิพากษาคดีเกี่ยวกับการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงพ.ศ. 2561 บัญญัติไว้ด้วยว่าเมื่อศาลมีคำสั่งรับคำร้องแล้วผู้คัดค้านจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำพิพากษาเว้นแต่ศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นและให้ศาลแจ้งคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบมีรายงานว่านางสาวปารีณาผู้คัดค้านได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณามีคำสั่งให้ผู้คัดค้านไม่ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งคาดว่าศาลฎีกาจะมีคำสั่งในคำร้องวันที่ 25 มีนาคมซึ่งเป็นวันอ่านคำสั่งในชั้นรับคำร้องของปปช.ค่ะ